รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีลายไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม จานส้มและทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศครับวันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันครับ หนึ่งในปัญหาที่สร้างความกังวลใจไม่น้อยทั้งชายและหญิงทำให้เสียบุคลิกภาพขาดความมั่นใจหากปล่อยทิ้งไว้อาจทำให้ผมร่วงถาวรได้ทำให้การรักษาให้ผมกลับมาหนาดกดำอีกครั้งเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น ปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุทั้งจากระบบการไหลเวียนที่ไม่ดีโภชนาการที่ขาดสมดุลและฮอร์โมน ดี เอช ที มากเกินไป จากความเครียดของโรคบางชนิดหรือเกิดจากการใช้เคมีใส่ผมต่างๆ บางคนจึงซื้อยามาทาหรือแชมพูรักษาผมร่วงมาลองใช้ แต่ก็ไม่อาจทำให้ผมหยุดร่วงได้ เพราะไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุที่แท้จริง ดังนั้นแนวทางการหยุดผมร่วงจึงต้องวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนและคงอยู่ยาวนาน ซึ่งวันนี้คุณสุรีพรรีกิติสิริกุลเป็นผู้ที่มีปัญหาดังกล่าวจะมาร่วมแชร์ถึงปัญหาและการตัดสินใจรักษาปัญหาผมร่วงผมบางอย่างถาวรที่ Absolute Hair Clinic กันครับ
เอ่อปกติเอ่อ โดยจริงๆแล้วคือ เป็นมีกรรมพันธุ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมอยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนศีรษะล้าน ก็เลยจะมีปัญหาผมบางมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ มันเอ่อรู้สึกว่า คือคือ เห็นผู้ใหญ่เห็นญาติ ของเราเนี่ย ที่เป็นคุณป้าก็จะเห็นว่าอุ๊ยทำไมแบบญาติเราผมบางมากอะไรอย่างเงี้ย โดยพอพอเริ่มเข้าวัยรุ่น เริ่ม อยากรักสวยรักงามก็เลยแบบเอ๊ะผมของเราอะบางกว่าคนอื่น มันก็เลย ทำให้รู้สึกว่าว่า ของเราอะมันมันมีปัญหาก็เลยต้องหาหมอ คอยหาหมอว่าทำไมผมเราถึงบางอย่างนี้แล้วพอโตมาก็จะรู้รู้ว่าแบบผู้หญิงก็จะมีกรรมพันธุ์ติดกรรมพันธุ์มาได้ แต่ว่าผู้ชายอ่ะจะได้มามากกว่า เราก็เลยแบบ concern กลัวกลัวว่าต่อไปในอนาคตเราจะยิ่งบางลงไปเรื่อยๆ ทั้งหาหมอทั้งทานยาทั้งกินวิตามินหลายๆอย่างอะค่ะ แต่ว่าก็ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยที่ หนาขึ้น แต่พอหยุดทำเลิกทำมันก็หายไป ก็เลย คิดว่า คงต้องถึงเวลาที่จะต้องมาปลูกถ่ายผมแล้วล่ะ เพราะว่าอืมมัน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 จะได้อยู่กับเรา ถาวรขึ้น
การทำผม
มีมากเลยคือเวลาทำผมเนี่ยช่างก็จะบอกว่าโอ้ยน้องผมบางมากเลยทำทรงนี้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกแบบ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจอย่างมากโดยโดยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ ก็อยากรักสวยรักงามแบบ แล้วเวลาก้มหัวก็จะเห็นหนังศีรษะ เวลาไปว่ายน้ำขึ้นมา ก็จะเห็นว่าผมบางเห็นหนังศีรษะเราก็รู้สึกแบบอายไม่มั่นใจ
ครับแล้ววันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่
เอ่อครั้งแรกเลยเนี่ยที่ ที่ไป ที่ที่รู้จักกับคุณหมอโบนัสเพราะว่า ช่างทำผมช่างตัดผมของพี่อ่ะ คือเขาก็ให้ลองดูบทความของคุณหมอก็เลยเราเลยศึกษาอ่านถึงว่าการปลูกถ่ายผมเพราะว่าของคุณหมอโบนัสเนี่ย เห็นว่าได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยเรื่องพันธุกรรมผมบางมาโดยตรง พี่ก็เลย ตามคุณหมอว่าเอ๊ะที่ไหนอะไรยังไง ก็เลยมาเจอว่าคุณหมอทำที่นี่ ก็เลยตามมาที่ Absolute ค่ะ คุณหมอ ก็วินิจฉัยดูแล้วว่าของพี่เนี่ยบางอยู่ในระดับ สองถึงสาม ซึ่งมันก็ค่อนข้างบางเพราะว่าทั้งหมดมีสี่ระดับ พี่ก็ ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำการปลูกถ่ายนะคะ ก็เลยตัดสินใจให้คุณหมอเป็นคนทำและคุณหมอก็แนะนำว่าทำเป็นแบบ เอฟ ยู ที คือการตัดต่อจะดีกว่า พี่ก็เลยตัดสินใจทำเลย คุณหมอแนะนำค่ะขั้นแรกเนี่ยคือคุณหมอก็บอกว่า ถ้าเรา ถ้าถ้าอนาคตต่อไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสบางลงได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า การดูแลรักษา ตรงสิ่งที่เราทำไปเนี่ย ดีพอไหมต้องบำรุงทานวิตามิน แล้วก็ มีการใช้ แอล อี ดี ใช้แสง แอล อี ดี ในการช่วยอะค่ะ
แล้วมีความรู้สึกแบบเฮ้ยกลัวไหม
ค่ะกังวลกังวลแต่ว่ามั่นใจในฝีมือคุณหมอ แต่รู้สึกว่า คือตื่นเต้นตอนนี้ ใกล้จะถึงเวลาทำจริงแล้วมันตื่นเต้น
ครับผม
ก็คาดหวังว่า สิ่งที่ได้มามันมันจะ ผมที่เคยตรงส่วนที่มันบางเนี่ยมันก็จะดูหนาขึ้นเพราะว่าเราใช้ผมจากด้านหลังซึ่งคุณหมอวินิจฉัยดูแล้วว่ามัน มันก็ใช้ได้เพราะว่ามีความหนามากกว่าด้านหน้าอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงอะนะคะ แล้วคิดว่าผมบางอยากจะให้ดู ดูแบบดูดีขึ้นหนาขึ้น ตัดสินใจทำเถอะค่ะ น่าจะ เห็นผล รวดเร็วกว่าวิธีอื่น
จากปัญหาดังกล่าวของผู้ที่ประสบปัญหาผมร่วงผมบางอย่างคุณสุรีพร รีกิตติสิริกุลนั้น เป็นผลมาจากพันธุกรรมด้วยนั้น การรักษาแบบถาวรนั้นจะต้องทำอย่างไรต่อ และแก้ปัญหาที่ส่วนไหน ใช้เวลานานแค่ไหน วันนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงรัฐธร ปัญจประทีปจะมาเล่าให้ฟังกันครับ
ก็คือคนไข้คนนี้นะคะมีปัญหาเรื่องของผมบางจากพันธุกรรมในผู้หญิงนะคะซึ่งผมบางจากพันธุกรรมในคนไข้รายนี้นะคะมีความรุนแรงปกติแล้วเนี่ยความรุนแรงของผมบางจากพันธุกรรมเราจะแบ่งเป็นสามระดับก็คือหนึ่ง สองกับสามนะคะคนนี้เนี่ยมีความรุนแรงระดับสองถึงสามละนะคะคือใกล้จะระดับสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งการรักษาที่เลือกที่จะแนะนำให้คนไข้คนนี้ก็คือการรักษาด้วยการทายาทานยาแล้วก็บวกกับการปลูกผมนะคะการใช้ยาโดยปกติแล้วในผู้หญิงเนี่ยก็มีความจำเป็นนะคะการใช้ยาทั้งในกลุ่มของเรื่องของยาทาหรือยารับประทานเนี่ยก็จะช่วยให้ชะลอการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะทำให้ผมเนี่ยร่วงน้อยลงร่วงช้าลงได้นะคะแต่ในกรณีที่ผมบางเนี่ยเป็นค่อนข้างมากแล้วนะคะก็จะมีพื้นที่ว่างค่อนข้างมากในคนไข้บางคนกรณีนี้เนี่ยก็จะแนะนำว่าการผ่าตัดปลูกผมคือการย้ายผมจากบริเวณด้านหลังนะคะซึ่งมีผมหนาแน่นย้ายมายังบริเวณด้านหน้าที่มีผมบางเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผมดูหนาขึ้นนะคะแล้วก็ดูสวยขึ้นหรือกลับขึ้นมาเข้าเข้าเข้าใกล้สู่ภาวะปกติได้มากที่สุดค่ะคือคนไข้รายนี้เนี่ยนะคะโดยปกติแล้วผู้หญิงเนี่ยจะเน้นบริเวณรอยแสกนะคะผู้หญิงเราก็จะผมบางบริเวณรอยแสกนะคะซึ่งเป็นบริเวณที่เห็นเด่นชัดทำให้การแสกผมหรือการทำผมหรือจัดทรงผมเนี่ยทำได้ยากนะคะแล้วก็ขาดความมั่นใจนะคะโดยกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะเน้นบริเวณรอยแสกตรงที่เป็นมากที่สุดนะคะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะจัดทรงได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ก็คือในกรณีที่การมามารับการรักษาด้วยการผ่าตัดปลูกผมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็เหมือนจะกับการผ่าตัดเล็กชนิดหนึ่งนะคะการผ่าตัดปลูกผมเนี่ยในวันที่ปลูกผมนะคะคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะต้องรับทานอาหารมาเหมือนปกตินะคะถ้าเกิดว่ามียาที่ทานอยู่ประจำนะคะก็สามารถทานยามาได้สระผมให้สะอาดในตอนเช้านะคะเมื่อมาถึงที่คลินิกนะคะคุณหมอก็จะทำการวาดแนวผมหรือวาดบริเวณผมที่เราจะปลูกนะคะเพื่อที่จะ ดูว่าคนไหนเนี่ยเหมาะกับแนวผมแบบไหนหรือบริเวณไหนที่เราจะต้องการปลูกนะคะเสร็จแล้วขั้นตอนการผ่าตัดนะคะจริงๆก็จะแบ่งออกเป็นขั้นตอนการตัดผมหรือการเจาะผมออกมาจากหนังศีรษะทางด้านหลังนะคะในคนไข้รายนี้เนี่ยเลือกวิธีการผ่าตัดปลูกผมด้วยวิธีที่เรียกว่า strip technique หรือว่า เอฟ ยู ที นะคะซึ่งเป็นวิธีการรักษามาตรฐานนะคะซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ได้ผมได้ที่มีคุณภาพแข็งแรงมากที่สุดนะคะแล้วก็ย้ายมาปลูกทางด้านหน้านะคะโดยปกติแล้วขั้นตอนในการตัดหนังศีรษะทางด้านหลังออกหรือทำการผ่าตัดหนังศีรษะด้านทางด้านหลังออกเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมีการพักเบรกนะคะอันนี้ก็จะเหมือนพูดเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยการผ่าตัดปลูกผมเหมือนการขึ้นเครื่องบินนะเราก็ขึ้นเครื่องบินไปญี่ปุ่นเกาหลีที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราสักนิดหนึ่งนะคะก็ถ้าอยากพักกลางวันหิวก็พักกลางวันนะคะแล้วก็พอพักเสร็จก็กลับไปปลูกต่อก็กลับมานอนต่อนะคะอยากจะไปเข้าห้องน้ำเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะเข้าได้นะคะจริงๆแล้วก็เปรียบเสมือนการผ่าตัดเล็กๆซึ่งไม่ใช่ไม่ต้องอาศัยการดมยาสลบอะไรนะคะใช้เพียงแค่ยาชาชนิดฉีดซึ่งเป็นการรักษาที่มีความปลอดภัยสูงนะคะแล้วก็ได้ผลดีโดยรวมแล้วนะคะการรักษาในแต่ละคนก็ใช้เวลาต่างกันโดยเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะคะแล้วแต่ความยากง่ายหรือปริมาณกราฟที่เราจะต้องการปลูกค่ะการผ่าตัดปลูกผมเนี่ยก็เป็นการรักษาพูดง่ายๆว่าวันเดียวจบนะคะคือวันเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกถ่ายย้ายรากผม ทั้งหมดนะคะที่เราต้องการโดยเฉลี่ยก็แล้วแต่คนนะคะตั้งแต่ สองพัน สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน กราฟนะคะจากด้านหลังย้ายมาเป็นด้านหน้าให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะคะซึ่งการผ่าตัดปลูกผมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหลังจากทำเนี่ยก็จะดูแลแผลไม่ยากนะคะก็คือจะไม่สระผมหนึ่งวันพูดง่ายๆคืออาจจะต้องอยู่กับผ้าพันแผลแล้วก็ไม่ได้สระผมไปหนึ่งวันแต่หลังจากหนึ่งวันนะคะก็สามารถที่จะคนไข้ก็สามารถที่จะเข้ามาสระผมที่ร้านนะคะทางร้านก็จะบริการสระผมให้คนไข้เพราะว่าสัปดาห์แรกของการปลูกผมเนี่ยก็ถือว่าเป็น critical period เป็น period เป็นระยะเวลาที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราไม่ไปดึงกราฟหลุดหรือโดนกราฟหลุดเนี่ยกราฟหรือผมที่เราปลูกเนี่ยมักจะไม่หลุดนะคะทางร้านก็จะมีบริการสระผมฉายแสงแล้วก็ดูแลเรื่องของแผลให้กับคนไข้ทุกๆคนนะคะก็คือพูดง่ายๆคือหลังจากหนึ่งวันที่ไม่ได้สระผมก็สามารถเข้ามาสระผมได้ทุกวันนะคะก็หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติแล้วนะคะ ค่ะก็คือหลังจากหนึ่งสัปดาห์ที่เข้ามาสระผมกับทางร้านนะคะหลังจากนั้นก็สระผมได้เองอะค่ะสระผมได้เอ่อเกือบเหมือนปกติแต่อาจจะต้องเบามือกว่าปกติและโดยปกติแล้วเดือนแรกนะคะก็จะแนะนำให้ใช้แชมพูที่อ่อนโยนเช่นแชมพูเด็กก่อนนะคะที่ไม่มีสารเคมีรุนแรงกับหนังศีรษะนะคะโดยปกติการปลูกผมเนี่ยปัจจุบันถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ถาวรที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับการรักษาวิธีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรับประทานยาทายาหรือว่าการใช้ พี อาร์ พี หรือการใช้เลเซอร์กระตุ้นเส้นผมนะคะซึ่งการรักษาที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ต้องมีการรักษาทำต่ออย่างต่อเนื่องนะคะแต่การปลูกผมเนี่ยเราทำครั้งหนึ่งเนี่ยผมที่ปลูกอยู่กับเราเกือบตลอดชีวิตตราบใดที่ยังเห็นผมด้านหลังเรายังอยู่ผมที่ปลูกก็ยังอยู่แต่ถามว่าผม ปลูกหรือผมด้านหลังบางลงตามวัยได้ไหมได้นะคะในกรณีเนี่ยพูดง่ายๆคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมที่ปลูกอยู่กับเราตลอดชีวิตแต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางลงหรือหายไปตามวัยบ้างอันนั้นก็เป็นเรื่องตามธรรมชาติค่ะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะโดยปกติแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนกราฟที่คนไข้มาปลูกนะคะก็มีความแตกต่างกันในระดับ ห้าหมื่น จนถึงกระทั่งเป็นแสนหรือ สองแสน ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนกราฟที่มาปลูกหรือเทคนิคหรือวิธีในการปลูกเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในการทำที่ต่างกันไปค่ะโดยสรุปสุดท้ายนะคะก็คือจริงๆแล้วการผ่าตัดปลูกผมเนี่ยเป็นการรักษาในกรณีที่มีความผมบางจากพันธุกรรมเนี่ยมีความรุนแรงในระดับปานกลางถึงมากนะคะซึ่งในระดับน้อยเนี่ยอาจจะเลือกจากการรักษาด้วยเริ่มต้นด้วยการใช้ยาด้วยก็ได้นะคะคราวนี้เนี่ยในกรณีที่เลือกปลูกผมในทั้งผู้ชายและผู้หญิงปัจจุบันก็สามารถที่จะปลูกผมได้หรือในคนไข้ที่มีแผลเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นจากการผ่าตัดดึงหน้าแผลเป็นจากอุบัติเหตุบริเวณคิ้วหรือบริเวณผมนะคะก็สามารถที่จะปลูกผมปิดทับได้ในปัจจุบันเทคโนโลยีการปลูกผมเนี่ยนะคะก็พัฒนาก้าวไกลนะคะไม่เจ็บอย่างที่คิดแล้วก็ พูดง่ายๆว่าทำครั้งเดียวเนี่ยอยู่กับเราได้ไปนานนะคะก็อยากจะฝากไว้นะคะคนที่สนใจปลูกผมนะคะก็น่าจะเลือก ปลูกผมกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกผมโดยตรงนะคะหรือสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้โดยตรงค่ะ
อพวช ครับได้จับมือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดโครงการวันเดียวเที่ยวมิวเซียม ที่จะเป็นการชูพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่ได้รับความรู้และความสนุก โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช นั้น ก็ได้มีการลงนามความร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือสทท ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ณ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กรุงเทพมหานครครับ
นโยบายของกระทรวงอวเราเนี่ยนะครับเราก็มุ่งเน้นที่จะทำงานนะครับแล้วก็ร่วมมือกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับอย่างงานนี้เนี่ยนะครับก็ ตรงเป้าเลยนะครับที่เราจะร่วมมือกันนะครับ ทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะครับมาร่วมสร้างงานสร้างรายได้สร้างการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเราจะ เรียนรู้คู่ความสุขนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปเรียนรู้นะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับรวมถึงความสุขที่เราจะได้รับในงานนี้ด้วยนะครับเลยเกิดคอนเซปต์ขึ้นมาว่าวันเดียวเที่ยวมิวเซียม
มากันที่ข่าวต่อไปครับ มีการเปิดมิติใหม่ในการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาเพิ่มขีดความสามารถในการใช้งานโดรน เพื่อการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน และก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจครับ ร่วมทดสอบเพื่อการวิจัยเป็นแห่งแรกของประเทศ พร้อมรับสิทธิพิเศษในการพัฒนาธุรกิจในระยะยาวด้วย ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญครับ ในการพัฒนาวังจันทร์วัลเล่ให้เป็นเมืองนวัตกรรมขึ้น โดยมีโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และก็สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับ โดยนำไปสู่การอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ หรือว่า New S Curve ที่จะเป็นแรงหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตอีกด้วยแหละครับ
ครับก็ ขอกล่าวถึงตัวพื้นที่โครงการก่อนนะครับพื้นที่โครงการนี้ก็อยู่ที่เรียกว่านิคมนวัตกรรมปตทนะครับหรือเราเรียกว่าวังจันทร์วัลเล่นะครับ อยู่ที่อำเภอ วังจันทร์จังหวัดระยองนะครับพื้นที่ สามพันสี่ร้อย ไร่ก็เป็นพื้นที่ที่ปตท.ตั้งใจที่จะสร้างให้เป็น นิคมที่เป็นฐานในการพัฒนาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของประเทศนะครับซึ่งก็ได้รับ การอนุมัติส่งเสริมนะครับอุตสาหกรรมเพื่อนวัตกรรมเนี่ยจากรัฐบาลด้วยหรือที่เรียกว่า อี ซี ไอ นะครับ โดยในพื้นที่นี้นะครับ ก็มีการจัดตั้งหลายอย่างที่เพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มของ ภาคธุรกิจและก็สตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับในการที่จะพัฒนานวัตกรรมและก็เทคโนโลยีของตนเองนะครับ ตัวอย่างในวันนี้ที่เราที่เรามีการนำมานะครับประชาสัมพันธ์สอง สองอันที่ว่านะครับก็คือเรื่องของ ห้าจี Playground นะครับกับ ยู เอ วี Sandbox นะครับซึ่ง ความพิเศษก็คือว่า พื้นที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ทาง Operator ของคลื่นทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือว่า True เนี่ยครับก็มีการติดตั้งตัว ห้าจี ในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็ ก็จะมีการประสานงานกับทางหน่วยธุรกิจทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะทดลองทดสอบตัว ห้าจี use case นี้นะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของ ยู เอ วี นะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากสำนักงานการบินพลเรือนนะครับในการที่จะ ผ่อนปลนกฎระเบียบเรื่องการบินเรื่องการควบคุมตัวโดรนนะครับ ให้มีการผ่อนปลนกฎระเบียบเพื่อให้พื้นที่นี้เนี่ยเป็นที่ที่ ผู้ที่ต้องการ มาพัฒนาหรือว่ามาวิจัยมาทดลองการใช้งานต่างๆของโดรนนะครับเพื่อประโยชน์ทางอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำเรื่องตัว Engineering Drone นะครับที่จะใช้โดรนเป็นตัวตรวจสอบพื้นที่เพื่อความปลอดภัยทั้งหลายครับ
ในส่วนสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลครับ ได้มีการแถลงผลสำเร็จการจัดงาน Thailand Smart City Week สองพันยี่สิบ โดยโครงการในครั้งนี้เป็นการกระตุ้นการรับรู้ด้านการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ประเทศไทยสู่ภาคประชาชนกว่า สามแสน รายครับ โดยสร้างเม็ดเงินจากการเจรจาจับคู่ธุรกิจมากกว่า สามร้อย ล้านบาทเลย พร้อมประกาศเร่งเครื่องเดินหน้าแผนการส่งเสริมการพัฒนาเมืองอัจฉริยะอย่างต่อเนื่อง และก็ผ่านการแต่งตั้งยุวทูตเมืองอัจฉริยะ การจัด Smart City Bootcamp ด้วย แล้วก็การ transform เมืองในมิติต่างๆ โดยคาดการณ์ว่าจะเกิดการลงทุนมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทด้วยกันครับ
ต้องเรียนว่าตอนที่มีความคิดเริ่มต้นนะครับเราอยากว่า Smart City Week ครั้งนี้เนี่ย สิบหกถึงยี่สิบสอง ก็อยากให้ประชาชนมามีส่วนร่วม และเพิ่มมันเจอปัญหาโควิดนะครับก็เป็นการทำงานแบบเชิงไฮบริดมีทั้งเชิงนิทรรศการที่เป็นตัวที่เราไปดูในพื้นที่จริงนะครับแล้วก็มีการจัด webinar มีการจัด hackathon มีการทำให้ผู้ประกอบการได้เจอกับเมืองต่างๆนะครับก็สุดท้ายเราก็เกินความคาดหมายนะครับมีคนเข้าร่วมงานผ่านโลกต่างๆเนี่ยสามแสนกว่าคนด้วยกันนะครับมี speaker ที่เราวางเป้าหมายประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คนมาพูดเนี่ยก็มีถึง ห้าสิบ คนด้วยกันนะครับ มีจุดที่เรียกว่ามูลค่าที่มีการ matching ธุรกิจเกือบ สามร้อย ล้านบาท ความจริงสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าทุกคนกำลังมองภาพการพัฒนาทุกคนกำลังมองภาพโอกาสของการพัฒนาในอนาคตที่เกิดขึ้นจากประชาชนแล้วก็เอกชนในการดำเนินงานด้วยกันจับมือกันทำงานนั่นเองนะครับ
ทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพนะครับ โดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าได้จัดงานประกาศผลตัดสินรอบชิงชนะเลิศในโครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชน ภายใต้แนวคิดชุมชนพัฒนายั่งยืน ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากคุณอัชกาศรีบุญเรือง กรรมการกำกับกิจการพลังงาน คุณคมกิจตันตระวานิช เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน คุณกิติพงษ์พินโยตระกูล รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน มอบโล่รางวัล เหรียญรางวัล และใบประกาศนียบัตรให้กับน้องๆผู้เข้าประกวด โดยทีมผู้ชนะเลิศครับ คือทีม แอล ดับเบิลยู The Developer โรงเรียนลาดยาววิทยาคม รับทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาท และทุนสำหรับจัดทำโครงการมูลค่า สองแสน บาท พร้อมด้วยโล่รางวัลด้วยครับ
โครงการพลิกไอเดียคลิกชุมชนนะคะก็เป็นโครงการหนึ่งของสำนักงาน กำกับกิจการพลังงานนะคะที่ ดำเนินการขึ้นมาก็เพื่อที่จะส่งเสริมนะคะการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่รอบ โรงไฟฟ้านะคะโดยอาศัยเงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาทำโครงการนี้นะคะและเราก็มองเห็นว่าเราก็อยากส่งเสริมให้ เด็กนักเรียนนักศึกษานะคะได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็มีส่วนร่วม ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนในเรื่องของการที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถนะคะโดยเฉพาะเราเน้นในเรื่องของการสร้างคลิป มาเพื่อที่จะ แสดงถึงความคิดนะคะในเชิงสร้างสรรค์ว่าเขาจะพัฒนาชุมชนอย่างไรนะคะซึ่งเราก็มีการออกไปทำรถโชว์นะคะทั่วประเทศที่เรามีสำนักงานเขตอยู่ สิบสาม แห่งทั่วประเทศเพราะอยากจะให้โอกาสทั้งประเทศนะคะเด็กๆทั่วประเทศได้ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ซึ่งก็ปรากฏว่ามี เด็กนักเรียนนักศึกษา มาเข้าประกวดทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบหกโครงการด้วยกันนะคะแล้วก็ได้ผ่านการคัดเลือก มา สิบสาม โครงการในวันนี้นะคะ ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ได้มีโค้ชนะคะทั้งด้านการตลาดในด้านการประชาสัมพันธ์ไปช่วยแนะนำด้วย เพื่อที่จะให้พัฒนาในการทำ คลิปและไอเดียนะคะวันนี้ก็มีทั้งหมด สิบสาม โครงการที่มาประกวดกันนะคะ ซึ่งเราก็จะเน้นด้วยว่าโครงการที่ชนะประกวดเนี่ยก็อยากจะเห็นว่าสามารถเอาไปพัฒนาชุมชนได้อย่างแท้จริงนะคะก็มีการให้รางวัลด้วยนอกจากให้รางวัลนักเรียนนักศึกษาในเรื่องความคิดแล้วเนี่ยก็จะมีเงินนะคะให้อีก สองแสน บาทเพื่อที่จะไปทำให้เกิดผลจริงๆค่ะ นี่ก็คิดว่าก็เป็นการที่กระตุ้นให้ เด็กๆนะคะทั้งนักเรียนนักศึกษาหรือจริงๆเราบอกว่า ไม่ไม่ใช่นักศึกษาก็ได้เพราะอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีขึ้นไปก็สามารถมาร่วมได้นะคะก็จะเป็นการทำให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ช่วยประชาประชาสัมพันธ์นะคะบทบาทของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยค่ะ
มาถึงงานประกาศรางวัลสำหรับความภาคภูมิใจของนักธุรกิจกันบ้างนะครับ โดยงานในครั้งนี้คุณรัศการอัครฐานุพัฒน์ ซี อี โอ แบรนด์รัศการสามารถคว้ารางวัล Top Beauty Award สองพันยี่สิบ ได้ ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้แก่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม โดยมีท่านอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานมอบในครั้งนี้ ณ ศูนย์ประชุมวิจัยจุฬาภรณ์ความรู้สึกจะเป็นอย่างไรไปฟังจากคุณรัศการอัครฐานุพัฒน์กันครับ
ค่ะก็สำหรับตัวเมย์เองนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้นะคะได้เข้ารับรางวัลนะคะผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีแล้วก็ผู้บริหารผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อันทรงเกียรตินี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าทำยอดขายได้ถึง สามร้อย ล้านบาท โดยที่ไม่ต้องจ้างดารารีวิวเลย นี่มันความรู้สึกหรือว่าความประทับใจนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยนะคะว่าเป็นเออร้อยล้านหรือว่าจะต้องแบบว่ายอดขายขนาดนี้อะค่ะแต่ว่ามันมาจากการที่เราอะค่ะตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงอะค่ะลงไปสู่ลูกค้านะคะที่เขาใช้จริงแล้วปรากฏว่า feedback ที่ได้กลับมาคือเขาประทับใจแล้วก็มียอดขายที่เขากลับมาซื้อซ้ำเนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่าสำหรับตัวสินค้าตัวนี้นะคะก็ เราพยายามที่จะอ่าทำสินค้าเนี่ยมาใช้เองนะคะกับตัวเราเองนะคะแล้วก็คนในครอบครัวเราเราจึงได้คัดสรรในเรื่องของสารสกัดอะค่ะที่พรีเมียมแล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนลูกค้าเราก็ได้ใช้สินค้าที่เขามีคุณภาพและเห็นผลจริงนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วอะค่ะพอเราได้ทำสินค้าดีๆอะค่ะสิ่งที่อ่าที่เราได้อะค่ะก็เป็นสิ่งดีๆที่กลับมาหาเราเองอะค่ะกะข้อข้อก็ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าที่เชื่อมั่นในตัวของตัวของแอมเนาะแล้วก็ตัวของทีมงานของพวกเราอะค่ะแล้วก็ทำให้ product ของเราเนี่ยเติบโตนะคะเกินเป้าที่เราตั้งไว้ด้วยอะค่ะช่องทางติดต่อของเรานะคะสามารถสั่งซื้อกับเพจหลักของบริษัทได้เลยนะคะก็จะมีทีมขายดูแลลูกค้าโดยตรงค่ะ
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับสวัสดีสถานีข่าวในวันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าทางช่องสวัสดีลายไทย เอช ดี วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ